ฟี الساعة 14:30 الله إلى مكة المكرمة.
โอ้น้องอ่านเก่งอ่ะ ผิดฟังอ่ะน้อง
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ อันนี้คือช่องสามหน่อนะคะ ช่องสามหน่อวันนี้ ถัดจากเมื่อวานวันนี้นะคะ เรากำลังจะเข้ามักกะแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะไปด้วยรถไฟความเร็วสูงกันนะคะทุกคนตอนนี้เราเดินลงมาแล้ว เราก็กำลังจะไปขึ้นรถไฟเพื่อไป เขาเรียกว่า ทองแยรอมบน รถไฟนะคะ แล้วก็เราก็เข้ามักกะ เจอกันค่ะเข้าขึ้นรถกันค่ะ
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم
اللهم
البلد
البلد
بلدك
بلدك
والبيت
والبيت
بيتك
بيتك
جئت
جئت
لأمرك
لأمرك
أطلب
أطلب
رحمتك
رحمتك
وأؤم
وأم
طاعتك
طاعتك
متبعا
متبعا
لأمرك
لأمرك
راضيا
راضيا
بقدرتك
بقدرتك
مسلما
مسلما
لأمرك
لأمرك
أسألك
أسألك
مسألة
مسألة
المضطر
المستغفر
إليك
إليك
المشفق
المشفق
من عذابك
من عذابك
أن تستقبلني
أن تستقبلني
بعفوك
بعفوك
وأنت
وأنت
جاوز
يا
عني
وزعني
وتحفظني
وتحفظني
برحمتك
برحمتك
ومغفرتك
ومغفرتك
وأن تدخلني
وأن تدخلني
جنتك
جنتك
وأن تعيدني
وأن تعيدني
على
على
أداء
أداء
فرائدك.
فرائضك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
อันนี้ที่เก็บน้ำ ที่เก็บถุงน้ำดื่ม คนสมัยก่อนคือเขาก็จะเอาหนังแกะเนี่ยครับมาย้อมมัดแล้วก็ทำตรงนี้
เป็นมาแล้ว
อันนี้ก็คือสรีก็คือหมายถึงว่าไปนอนไปอะไรนะ
นี่มันหนัง
จะไปโมกอจะไปดีโรกุโบ นี่คือความเที่ยงธรรมคนอาหรับ หมายถึงว่าถ้าฝั่งนี้ไม่หนักกว่าเขาก็จะใส่จนกว่าฝั่งนี้จะหนักกว่า นะครับนั่นหมายถึงว่ายังไงเราก็ไม่โดนโกงตาชั่งแน่แต่ถ้าเป็นตัวเลขอาจจะมีโกงเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างนี้คือเขาใส่ของฝั่งนี้ซื้อข้าว1 กิโลก็ต้องให้ข้าวเนี่ยหนักกว่า ข้าวนี่มันดันขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าฝั่งนี้หนักกว่าเขาก็ถึงจะขายได้ อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อันนี้สมอเรือ นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นสมัยก่อน
เนี่ยบางมาเนี่ย
ที่นี่คืออะไรอะ สมัยนั้นมีปืนเล่นเรามา เทคโนโลยีมา อุ้ยจริงรักมากเลยอ่ะ
โลนี่ โอ้โหไม่ใช่กูโก้เลยนะ
หมวกกันน็อกยังหนักเลย
ผ้าคอผ้าคลุมใบตุลอนะครับเหมือนแต่ก่อนนะที่ผมว่านะครับ ผ้าคลุมใบตุลอเนี่ยมันจะมีทั้งสีแดง มีทั้งสีเขียวนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นสีดำนะครับผ้าคลุมใบตุลอนะครับ ได้เขาจะมีสีแดงมีสีเหลืองมีสีเขียว และนี่คือเสาหินเมื่อก่อน แต่เมื่อก่อนมันขว้างเสาหิน คนนี้ เวลาเราขว้างไปขว้างเสร็จปุ๊บเราต้องหลบหินอีกฝั่งหนึ่งที่จะพุ่งมาหาเรา
อาหาร
ปากแตกอ่ะ
ไม่มี
มาว่าสุดน้องเบื่อ
อ๋อ นี่คืออะไรจ้า นี่คืออะไรอ่ะ
นี่มาค่ะที่นอน
ห้องแต่งตัว
อันนั้นที่ยกน้ำหนักไหมอ่ะแบบเล่น
เอาคลิปใช่ไหม
นี่คือห้องนอนเหรอ
ตัวกัน
อย่าจริงจัง
เดี๋ยวไม้ก็หมด
ทำไมอย่าจริงจังหนึ่งสองสาม
น่ากลัวมากผู้หญิงนั่น
อยู่บนคนเลยนะ นักว่าปืนมีปืนกันในบ้าน
เนาะ
นี่คืออะไร
ห้องนอนมา อันนี้คืออะไรเป็นอะไรไปดิ เป็นอะไร
ก็ไม่ได้
ล็อก
วันนี้ไง มันนี่ก่อน ว้า
ยังไงอ่ะ แล้วก็เบื่อโอ้น้องงานเก่งอ่ะ เอาผิดฟังอ่ะ เจ้ยเจ้ยชัดเจนยิงก็เลย
ไม่เคยแบบนี้นะ เอาไว้แล้ว
เอ้ยแล้วใครเป็นว่ามือก็เป็น มาเลย
ข้อที่มันเป็น
<laughs> จ้านน้องวิชากดีดา
ลงไหมลงไหม
เอาใหม่นั้นดัน
เร็วๆเข้าไปแล้วเถอะ ก็ใช้อยู่เลย
ทำ เจียยึกเป็น <laughs> นักว่าเขาเหลา
ก็นอนก็นอน
แล้วมาทายฟังนะ